ขอบคุณคะแนนนะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้คุณยายนะคะ ต้นสับปะรดมาส่งแล้วค่ะแม่แม่จ๋า ไม่ได้ลงที่บ้านนะคะ มาลงที่สวนนะคะ เอามาลงที่สวนนอกบ้านนะคะ แม่แม่ <laughs> ที่บ้านพื้นที่มันแคบนะคะ รถขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาขนให้ยายนะคะ ขอบคุณคะแนนทุกๆคะแนนนะคะ ที่ป้อนผลไม้นะคะ แม่แม่จ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ต้นสับปะรดมาไม่มืดนะคะแม่แม่ <laughs> รอบที่แล้วมามืดเลยนะคะรอบนี้มาไม่มืดนะคะ หนึ่งคันรถคนเดียวเลยนะคะ หนึ่งคันรถเชือกเดียวนะคะลูกกอใหญ่นะคะรอบนี้กอสวยมากเลย ขอบคุณคะแนนทุกๆคะแนนนะคะคุณแม่จ๋าที่เมตตานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากเมตตาป้อนผลไม้สมทบทุนค่ายาค่าอาหารคุณยายด้วยเด้อนะคะแม่ๆเงียบมากมายนะคะ กอใหญ่มากนะคะกอสวย โยนไปริมกำแพงพุ่นก็ได้สิทั้งพุ่น โยนไปทางริมทั้งพุ่นก็ได้ จ้านะคะ เดี๋ยวให้เขาลงเรื่อยๆนะ เดี๋ยวแม่พันธุ์ก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ